คาถาทำให้เกิดปัญญา นะโปงปุ เสกน้ำดื่ม ก่อนสอบ เปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต เสียงลมหายใจสั่น หญิงสาวในชุดนักศึกษา ครูยืนอยู่หน้าห้องสอบ เธอกำกระดาษคำขอพรแน่น น้ำตาเอ่อ แม่ หนูจะสอบให้ได้ หนูอยากเป็นครู หนูอยากมีงาน มีอนาคต ก่อนสอบ เธอหยิบขวดน้ำจากย่าม นึกถึงคำสอนจากยายเฒ่าข้างบ้าน ที่ให้คาถาศักดิ์สิทธิ์ไว้ เสียงเธอสวดเบาๆ ด้วยใจที่สั่นแต่แน่วแน่ ตั้ง “นะโม 3 จบ นะโปงปุ ทะลุปัญญา พระพุทธนำพา พระธาคิดได้ มุตโต มุตตัง สรณัง มุตโต เธอเสกน้ำ แล้วจิบเพียงครึ่งขวด หลับตาแน่น วันสอบ ความมั่นใจกลับมาเหมือนแสงทอง 1 เดือนต่อมา ชื่อเธออยู่บนประกาศรายชื่อ สอบผ่าน ครูผู้ช่วย เธอก้มลงกราบกระดาษบอกผล น้ำตาไหลอาบแก้ม ขอบคุณคาถาหลวงปู่ หนูได้เป็นครูแล้วจริงๆ คาถาหลวงปู่ทองมา ถาวโร เสกน้ำ เสกข้าวก่อนสอบ สวด 3 จบ ปัญญาเกิด สมาธิแน่น ฟ้าก็เปิดทางให้ สาธุ